ซีรีส์เกษียณอายุได้เงินเท่าไหร่นะครับ เงินเดือน ห้าหมื่น บาททำงานมา ห้า ปีแล้วเกษียณอายุช่วงอายุ หกสิบ ปีนะครับ จะได้รับเงิน สองแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทจริงหรือไม่นะครับ แล้วกลุ่มใดนะครับ ใครจะได้เงินเกษียณอายุนะครับ อายุงานนี้นะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอแชร์ประสบการณ์ของคุณนะครับ มาได้เลยนะ ใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ควรรู้ไว้เลยว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ ซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุและการจ่ายค่าชดเชย ซึ่งมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ในกรณีกำหนดการเกษียณนะครับ อายุก่อนครบ หกสิบ ปี ถือว่าการเกษียณอายุเป็นไปตามข้อสัญญาจ้างนะ เพราะบางบริษัทนะครับ ให้เกษียณได้ ห้าห้า ก็สามารถทำตามข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเลยนะครับ ทำได้เลย ห้าห้า คุณก็ยื่นขอเกษียณได้นะครับ แล้วก็ได้รับเงินชดเชยนะ สอง ในกรณีกำหนดการเกษียณอายุเกินกว่า หกสิบ ปีบริบูรณ์นะครับ หรือไม่ได้มีการกำหนดไว้ลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณอายุได้เมื่ออายุครบ หกสิบ ปีขึ้นไป และให้มีผลเมื่อครบ สามสิบ วันหลังจากการแสดงเจตนายื่นขอเกษียณ คือถ้าในสัญญาจ้างไม่มีระบุนะครับว่าเกษียณอายุกี่ปีนะครับ ตามกฎหมายก็ให้ หกสิบ ปีขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นการเกษียณแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะขอยื่นเกษียณได้ถ้าเกิดไม่จ่ายนะครับ ผิดกฎหมายนะ เพราะนั้นนายจ้างเขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชยในกรณีเกษียณอายุงานนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดวิธีการคำนวณกัน เรามาดูระยะเวลาการทำงานและการได้รับเงินชดเชยบ้างว่าได้กี่วันนะครับ ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ทำงานไม่ครบ หนึ่ง ปี ได้รับเงินชดเชย สามสิบ วัน ครบ หนึ่ง ปี แต่ไม่ครบ สาม ปีนะครับ ได้รับเงินชดเชย เก้าสิบ วัน ครบ สาม ปี แต่ไม่ครบ หก ปี ได้รับเงินชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ครบ หก ปี แต่ไม่ครบ สิบ ปี ได้รับเงินชดเชย สองร้อยสี่สิบ วัน ครบ สิบ ปี แต่ไม่ครบ ยี่สิบ ปี ได้รับเงินชดเชย สามร้อย วัน ครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ได้รับเงินชดเชย สี่ร้อย วันเลยทีเดียว เงินเดือน ห้าหมื่น บาทนะครับ ทำงานในที่สุดท้ายนะครับ มา ห้า ปี คราวนี้เราต้องคำนวณค่าจ้างรายวันก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปคำนวณว่าเราได้รับเงินเกษียณอายุงานเนี่ยนะครับ เท่าไหร่ ก่อนอื่นนะครับ เอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะครับ คูณ สิบสอง หาร สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ เพื่อแปลงมันมาเป็นวัน เงินเดือน ห้าหมื่น บาท คูณ สิบสอง หาร สามร้อยหกสิบห้า วัน เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท แปดสิบสี่ สตางค์ นะครับ คราวนี้ทำงานมา ห้า ปีอยู่ในเลทนะครับ ครบ สาม ปี แต่ไม่ครบ หก ปี ได้รับเงินชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ เราก็เอา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท แปดสิบสี่ สตางค์ คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ก็เท่ากับ สองหมื่น เอ่อ สองแสนเก้าหมื่น ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์นะครับนี่คือ เงินชดเชยหลังเกษียณนะครับคุณจะได้เงินก้อนนี้ไปอย่างแน่นอนนะครับนอกจากเงินชดเชยหลังเกษียณแล้วนะครับเงินอีกก้อนหนึ่งนะครับที่คุณจะได้รับคือเงิน Provident Fund นะครับ Provident Fund คือเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่คุณอาจจะส่งกับ ตัว บริษัทนะครับในตอนที่กำลังทำงานอยู่บางบริษัทเนี่ยมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้พนักงานเพื่อใช้ดูแลเลี้ยงชีพนะครับหลังอายุ หกสิบ หลังอายุ ห้าสิบ ไปนะครับอะไรเงี้ยหลังเกษียณเนี่ยนะครับเงินก้อนนี้ก็จะได้ มอบให้คุณนะครับ เพราะนั้น นอกจากเงินเกษียณอายุงานแล้วนะครับเงิน Provident Fund นะครับสำรองเลี้ยงชีพนะครับอีกก้อนหนึ่งได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ล่ะขึ้นขึ้นอยู่กับว่าทาง คุณนะถูกหักเท่าไหร่นายจ้างสมทบเท่าไหร่แล้วก็เอาไปลงทุนนะครับ กับ การลงทุนประเภทใดนะครับถ้าเกิดลงทุน เสี่ยงสูงหน่อยนะครับผลตอบแทนมันก็จะได้เพิ่มมากขึ้น เงินอีกก้อนหนึ่งนะครับคือเงิน กรณีชราภาพนะครับจากประกันสังคมซึ่งกรณีชราภาพแบ่งเป็นบำนาญนะครับกับบำเหน็จบำเหน็จคือส่งเงินสมทบไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนได้เป็นบำเหน็จเงินก้อนนะครับก้อนเดียวจบ ถ้าส่งเงินสมทบมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็ได้เป็นบำนาญนะครับไปคำนวณกันอีกทีหนึ่งว่าฐานเงินสมทบหกสิบเดือนสุดท้ายของคุณเท่าไหร่นะครับคำนวณแล้วได้บำนาญเท่าไหร่นี่คือเงินอีกส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งคือเงิน ตัว เงินคนแก่นะครับเงิน ผู้สูงอายุนะครับหกร้อยบาทนะครับพออายุหกสิบปุ๊บก็ได้หกร้อยบาทนะครับ นี่คือเงินทั้งหมดทั้งมวลที่คุณจะต้องรู้ไว้นะครับว่า คุณ ได้อะไรบ้างนะครับได้ส่วนไหนบ้างจะได้จัดสรรเงินได้ถูกต้องนะครับครบถ้วนนั่นเองนะก็จะการฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับเกษียณอย่างมีคุณภาพนะครับเกษียณอย่างมีเงินนะ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์หกหกนะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกนะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงหลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัดหนึ่งบัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียงหนึ่งอุปกรณ์ต่อหนึ่งธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคมสองห้าหกหกนะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน mobile banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน mobile banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ